เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะโอ้โหเพิ่งทำคลิปโกคูแบ็กไปตอนตอนบ่ายไงผมทำเสร็จผมผมอัพผมอัพลงช่องผมก็นอน ตื่นมาเจอข่าว EZA หก ปีอีก โอ้โห นี่เป็นวันที่มีอัปเดตจากตัวเกมเนี่ยปล่อยมาสองเซิร์ฟเวอร์เลย แล้วเป็นอัปเดตที่ใหญ่ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้คือดกคังเขาแบบเขาใส่เต็มเหนียวจริงๆ ยังไม่ค่อยมีอะไรทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรืออะไรเลยนะไอกิจกรรม เก้า ปีเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตดกคังนะครับ แล้วก็ของโกคูแบ็กที่กำลังเข้ามาใน จี บี เนี่ยก็ดูไม่น่าเกลียดเลย ดูเป็นกิจกรรมที่ดี เพราะว่าตู้ก็ดี EZA ก็น่าสนใจนะครับน้องก็เดี๋ยวมาลองดูความสามารถของ หก ปี EZA เลย มาจนได้นะครับ ก็จะมา part สามของฉลอง เก้า ปีนะ ไม่ผิดคาดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาคือแม่งทีมจักรวาลจักรวาลที่ เจ็ด เนี่ยได้ EZA ไปหลายตัวเหลือเกิน gokuui โกเบเหลืองอย่างเงี้ย มันปูมานานแล้ว แล้ว หก ปีได้ EZA เพิ่มไปอีก โอ้โห เก้า ปีนี้เขาจัดหนักจัดเต็มนะครับ มาเรามาดูความสามารถกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเครดิตคนแปลของคุณมินาโตะนะจาก Twitter นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ รอบนี้จะเป็นคนนี้แทน เพราะว่าพี่โกเรสน่าจะอาจจะไม่ว่างหรืออะไรของเขาอะเนาะ อืมนั่นก็ไม่รู้ว่าจะถูกชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ก็คงจะประมาณนี้ความสามารถหลักๆของพวก หก ปีหลัง EZA นะฮะ บอกเลยว่าเห็นผ่านๆนี่แบบ โอ้ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ดูดูเก่งมากๆนะฮะ เอาละนะ มาลองเล่นดูของ gokuui กันก่อนนะครับ เพราะคิดว่าหลายคนก็คงจะจับมองจับตามองไอ้นี่ก่อน เพราะว่าก็คงรู้กันนะครับทำพิษทำภัยทำสิ่งดีๆไปเยอะไอ้ตัวเนี้ยทำทุกอย่างเลยที่ผู้เล่นดกคังจะได้นะครับ ได้ทั้งเรื่องดีๆ ได้ทั้งเรื่องที่ไม่ดีด้วยเช่นกัน สำหรับ gokuui หก ปีนะครับ ก็มาผู้นำก็นั่นแหละนะนำสองแขกของมันนะครับ เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์เอ่อเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเล็กนะครับ เป็นการเพิ่ม เอ ที เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn อู้นี่แหละ นี่แหละ แค่มี buff เอฟเฟกต์จากไม้ตายเข้ามาเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่ม เอ ที เค ก็ถือว่าหรูแค่ไหนแล้ว และนี่เพิ่ม ห้าสิบ นะ เพิ่ม เอ ที เค ห้าสิบ หนึ่ง turn แล้วก็มีโอกาส high chance ในการติด critical หนึ่ง turn แล้วก็ยังสามารถ support ให้กับ All Ally นะครับ เป็น support โอกาสในการคีย์ให้กับเพื่อนใน turn เนี่ย บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปเวลาหนึ่ง turn ด้วย อันนี้เขามีเขียนแก้ไปแล้วผมไปเห็นมาอยู่นะ ก็คือหลัง EZA ถ้าไม้ตายเลยก็มีเอฟเฟกต์บวกไม้ตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเอฟเฟกต์บวก damage ห้าสิบ เอ่อโอกาสคี high chance ยังเหมือนเดิม แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือ support โอกาสคีให้เพื่อนใน turn ได้ด้วย โอ้โห โอ้โห อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะครับ ต่อมาถ้าไม้ตาย สิบแปด คีเพิ่ม เอ ที เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เย็ดเค ไม่ได้หวังว่ามันจะเพิ่ม เอ ที เค จากท่าใหญ่เยอะไปหลัก Massive Raise นะ ผมคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็หรูแล้วอ่ะ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Massive Raise เลยทีเดียว เพิ่ม เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็มีโอกาส high chance ในการติดคีเหมือนเดิมกับตอนก่อน EZA เลย แล้วก็ยังสามารถ support โอกาส critical ให้เพื่อนเหมือนเดิมนะครับบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้ support สอง turn สามารถซับโอกาสคิข้าม turn ได้นะครับบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ turn นี้ให้เพื่อนแล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ turn หน้าให้เพื่อนด้วยโอ้โอ้ เอ่อ ต่อให้เป็นแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ว่า คือด้วยความที่ว่าพอเรามีโอกาสคิจากกระดานจาก passive กันแล้วเนี่ยมีบวกทับจากเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยเนี่ยก็คงจะทำให้มันตีคิได้ง่ายขึ้นนะครับ ไอ้พวกตัวละครอย่างโกบูไคโอเคนแดงที่ว่าเราก็อัพคีนำกันใช่ไหมล่ะก็คงจะติดคีได้ง่ายขึ้นจากตรงนี้ด้วยเช่นกัน ต่อให้มันอาจจะไม่ได้บวกแบบติดขึ้นง่ายแน่ๆแต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจผมมองว่าการการ support คีข้าม turn ตรงนี้แจ่มอยู่เหมือนกันโอกาสคีนะครับนี่แหละ คือเปิดมาแค่ท่าไม้ตายก็หรูแล้วนะ เพราะว่าแบบก่อน EZA ไม่ได้มีบวกเอฟเฟกต์เปอร์เซ็นต์อะไรให้จากการยิงไม้ตายอันนี้บวกมาให้แล้วค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ แค่นี้ก็หรูแล้วต่อมาความสามารถ passive นะฮะมีการตั้งต้น เอ ที เค Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นมีการบวก เอ ที เค Defense อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนที่มี เอช พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเยอะกว่านั้นอ่าบวก เอ ที เค Defense ขึ้นไปอีกความสามารถต่อมามีการได้รับคีบวกเจ็ดนะครับแล้วก็การหลบการโจมตีแน่นอนเป็นเวลาหนึ่ง turn แรกเมื่อเริ่มเข้าการต่อสู้นะครับอันนี้คือหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนอกจากนอกจากจะเจอด่านที่มันห้ามหลบอ่ะก็จะเสียตรงนี้ไปเนาะอ่าความสามารถต่อมานะครับมีโอกาสที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการติดเบิ้ลท่าไม้ตายเพิ่ม ต้องบอกว่าของเก่าเนี่ยโอกาสเบิ้ลไม้ตายใน passive เนี่ยเป็นแค่ medium chance ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดไอ้นี่ buff มาจาก medium chance เป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ไอ้เหี้ย <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ buff ขึ้นมาแบบก้าวหน้ามากๆเลยฮะ คือมันจะติดเบิ้ลไม้ตายได้โคตรง่ายเลยแล้วก็มีโอกาสในการหลบการโจมตีนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ติดตัวอันนี้เป็นโอกาสหลบถาวรไอการหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรก turn แรกก็คือมาแค่ turn เดียวที่มันเปิดเริ่มเข้ามาในเกมนะครับ ความสามารถต่อมาจะเพิ่มโอกาสในการหลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน turn เดียวกันที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำการหลบการโจมตี หมายความว่ายิ่งหลบการโจมตีเยอะก็ยิ่งหลบเก่งขึ้นไปอีกทั้งที่ว่าโอกาสหลบติดตัวเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ หมายความว่าหลบ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ติดตัวใช่ไหมคุณหลบได้รอบแรกคุณเพิ่มโอกาสหลบทับไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งหลบเยอะยิ่งหลบเก่งขึ้นไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะคือต่อให้เราอาจจะ มีโอกาสที่จะไม่หลบอยู่บ้างแต่ว่าถ้าเราหลบไปสักครั้งหรือสองครั้งเนี่ย ไอการโดนเตะครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยมันคงจะแทบไม่โดนเลยเพราะว่าโอกาสหลบมันแทบจะไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากที่มันบวกทับตรงนี้ไปนะฮะ คือมองเลยว่า หลบเก่งขึ้นจริงๆต่อให้มัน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 อาจจะไม่ชัวร์ด้วยว่ายังมีเปอร์เซ็นต์ในการไม่ติดบ้างแต่ว่าทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นเยอะฮะมันดูแบบอำนวยความสะดวกเยอะมากตั้งแต่หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ turn แรกแล้วแล้วก็หลบติดตัวเนี่ยค่อนข้างจะโอกาสเยอะขึ้นเยอะเลยนะยิ่งหลบเยอะยิ่งหลบเก่งอีกนะครับ อ่าความสามารถต่อมามีการได้รับคีบวกสองสูงสุดถึงสิบแล้วก็ defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการหลบการโจมตีที่ทำได้โอ้โหนอกจากจะหลบเยอะไม่พอยังหลบเก่ง ยิ่งหลบเยอะยิ่งได้ buff เพิ่มด้วยนะครับเป็น buff defense ซึ่งก็เป็น buff passive คล้ายๆกับ ยู ไอ แดงที่ว่ายิ่งหลบเยอะเปอร์เซ็นต์ยิ่งเพิ่มอ่ะเพราะว่าก่อน EZA ยู ไอ หกปีนี่คือหลบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันได้แค่บวกคิใช่ไหมล่ะบวกท่าไม้ตายให้มันง่ายขึ้นแต่ว่าอันเนี้ยบวก defense ขึ้นด้วยหมายความว่าต่อให้มันจะหลบเก่งแค่ไหนเนี่ยแต่ว่า มันไม่หลบขึ้นมามันก็ยังสามารถมี defense มารองรับได้นะครับเนี่ยมี defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยต่อการหลบที่หลบได้นะครับถือว่าดีขึ้นเยอะแล้วก็มีการบวก เอ ที เค อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับตี Critical Hit แน่ๆเมื่อเก็บคียี่สิบสี่คีหรือว่ากด Active Skill โอ้โหพระเจ้า บวก เอ ที เค ตอน ยี่สิบสี่คี เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลัง EZA Damage จะไม่ใช่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับคุณลืมภาพจำเก่าไว้เลยว่ามันยิงแค่หลักห้าล้านติดเบิ้ลสองล้านติดเบิ้ลสี่ล้านผมว่าหลัง EZA เดือดมากๆคงทำไปหลักสิบล้านได้แน่ๆผมว่านะถ้าใหญ่ก็เพิ่ม เอ ที เค ตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะมีบงมีเบิ้ลอะไรอีกนะครับ คือบอกเลยว่าว้าว เอ่อ ปล่อยให้เขาทำกับข้าว <laughs> ปล่อยให้เขาทำอาหาร Let them cook I said let them cook ตื้อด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 ื้อตัวแม่งดีขึ้นชิบหายเลยเอาจริงปะคือแบบไอ้เหี้ย นะดีเกินไปหรือเปล่านะครับต้องเราดูของจริงว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่าดูจาก passive คือรู้เลยว่าดีแน่ๆอ่ะ ความสามารถยังไม่จบนะครับ ความสามารถต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นความสามารถในการเขาเรียกว่าอะไรอะชุบชีวิตไงเออระบบฟูคัตสึของมันนะครับ ก็เงื่อนไขก็ผมจำเงื่อนไขเอาจริงก็จำเงื่อนไข ฟื้นคืนชีพหกปีแทบไม่ได้นะ ของโกคูอ่ะ เหมือนว่าเงื่อนไขก็คือถ้าเกิดมี เอช พี เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าตอนเริ่ม turn นะครับ จะสามารถฟื้นเลือด เอช พี ขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนใน turn หรือว่าตัวละครตัวนี้โดน เค โอ ใช่ปะ อือฮึ ซึ่ง เดี๋ยวนะ เขาเขียนว่า เอช พี เนี่ยเปิดมาเลือด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าเนี่ยก็สามารถทำเงื่อนไข ในการที่จะใช้ระบบฟูคัตสึได้เลย ตรงนี้น่าจะทำให้การฟื้นคืนชีพโกคู ยู ไอ เนี่ยง่ายขึ้นเยอะมาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะของเก่าเนี่ยจำนวนเลือดเนี่ยมันมันต้องมีน้อยกว่านี้เว้ยแล้วก็ต้องโดนโจมตีด้วยซึ่งมันง่ายขึ้นเยอะมากนะการที่ว่าคุณจะเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้อะเออต่อให้มันหลบเก่งแต่ว่าอย่าลืมว่าเพื่อนใน turn ก็สามารถโดนโจมตีเจ็บได้ไงแล้วส่วนใหญ่ตัวละครจักรวาลเจ็ดมันก็ไม่ได้เน้นถึกเท่าไหร่เนาะพวกโก ยู ไอ มันก็มันก็หลบเก่งก็จริงแต่ว่าโดนเตะขึ้นมาก็เจ็บได้โกคูบูไคโอเคนก็เน้นแรงแต่ว่าความถึกไม่ได้มากขนาดนั้นผมเลยมองว่าการเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงทำได้ไม่ไม่ยากอยู่แล้ว เนาะ คือแบบความสามารถตั้งต้นเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆก็เพิ่มขึ้นมาเยอะโอกาสหลบก็เพิ่มขึ้นมาระบบฟูคัสึยังทำได้ง่ายขึ้นอีกอะไรมันจะดีกว่านี้วะเนี่ยนะฮะ เอ่อความสามารถต่อมามีการได้รับคีบวกเจ็ด เอ ดี เค Defense อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้หรือว่าเพื่อนใน turn เนี่ย หรือว่าเพื่อนในทีมของเราทำการระบบชุบชีวิตขึ้นมาแล้ว อันเนี้ยมันคือ buff ตอนที่เราใช้ชุบซึ่งชุบเนี่ยจะชุบจากเพื่อนหรือชุบจากเราก็ได้ถ้าชุบจากเพื่อนขึ้นมาเนี่ยโกคูก็ยังคงได้รับผล buff ตรงนี้ buff คิบวกเจ็ด เอ ดี เค Defense เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ากับว่าโกคู ยู ไอ จะเก่งขึ้นเต็มที่สูงสุดก็คือหลังจากระบบชุบชีวิตนั่นเองเพราะว่าจะได้ buff เอ ดี เค Defense ตรงนี้ขึ้นมาด้วยตีแรงขึ้นถึกขึ้นกว่าเดิมนะครับ damage จะแรงเป็นจี๊ดๆเลยทีเดียวแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับ มันจะทำการหลบการโจมตี ใน turn ใน turn ที่ตามมานะครับเมื่อตัวละครตัวนี้นะทำงานระบบในการฟื้นคืนชีพของตัวเอง ไอความสามารถเมื่อกี้จะเป็นเพื่อนชุบหรือว่าเราชุบก็ได้แต่ว่าความสามารถสุดท้ายตรงนี้ก็คือ ถ้าเราชุบขึ้นมานะ มันจะสามารถหลบการโจมตีได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว ซึ่งไม่รู้ว่าหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากฟื้นคืนชีพเนี่ยจะหลบถาวรหรือเปล่าเขาเขียนว่า turn ที่ตามมาหลังจากชุบชีวิต turn ที่กำลัง turn ที่ตามมา following หมายความว่ามันไม่ใช่แค่ turn เดียวเปล่าวะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ถ้าใครชัวร์มาลองบอกกันได้นะครับเพราะเขาไม่ได้เขียนว่าหลบแค่ turn หนึ่งหลังจากใช้ชุบชีวิตขึ้นมาของตัวมันเองอ่ะ น่าจะหมายความว่าแบบชุบขึ้นมาแล้วแบบ turn หลังจากนั้นน่ะ turn ที่จะตามมาต่อไปอ่ะมันจะหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยหรือเปล่า ถ้ามันหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยนะไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเลย ถ้ามันหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตลอดนี่คือแบบ เอา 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 เอาเลยอ่ะ นะคือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เล่นในด่านที่มันห้ามหลบอะไรอย่างเงี้ยโกคู ยู ไอ คือเทพเจ้าจริงๆเทพเจ้าของจริงเนี่ยเขากลับมาอีกครั้งแล้วไม่ใช่มีอีกต่อไปนะโกหกปีเนี่ย เพราะว่าแบบ damage ก็แรงอ่ะคือต่อให้มันยังไม่ได้ทำงานระบบชุบชีวิตอะ damage คงยิงประมาณเจ็ดล้านขั้นต่ำได้แน่ๆซึ่งแบบตัวละครสายหลบแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีแล้วแล้วหลังจากชุบเนี่ย buff เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense ต่างๆเพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมไปอีก คือสุดยอดนะครับอ่ะต่อมาต่อมาเนี่ยมาลองดูของหกปีเบต้ากันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับหกปีเบต้านี่คาดหวังกับความสามารถในการรับ damage มากๆนะขอให้ดีขึ้นหน่อยละกันหกปีเบต้านะครับก็ Powerful Comeback กับจักรวาลเจ็ดเนาะคีบวกสา ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเล็กเป็นการเพิ่มเอ่อ defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็โอกาส high chance ในการ critical หนึ่ง turn พร้อมกับ support เพื่อนเหมือนกันกับโกคู ยู ไอ เลย support โอกาส cri เพื่อน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn จากท่าเล็ก ส่วนท่าใหญ่ของเบจิต้าเนี่ย แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าไม้ตาย สิบแปด cri ของเบจิต้าเนี่ยเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn มีโอกาส critical ติดตัว High Chance แล้วก็ support All Ally โอกาส critical บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ไอไอการ sup โอกาส cri กับโอกาส cri ต่างๆเนี่ยเหมือนโกคู ยู ไอ เว้ยแต่ว่าตรงบวกเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเนี่ยของเบจิต้าจะดูไม่ได้บวกเยอะกว่าโกคู คือคือคือของเบจิต้าเนี่ยไม่ใช่แย่กว่าของโกคูนะ แต่ว่าของโกคูเนี่ยมันบวกแค่ damage ไง แต่เบจิต้าเนี่ยบวกทั้ง เอ ที เค Defense แต่ว่าจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทน ซึ่งก็จะไม่ได้บวกแบบเป็น massive เหมือนโกคูจากท่าใหญ่ อืม ผมเข้าใจได้นะโกคูเป็นเน้นแบบว่าเน้นเน้นทำการสายหลบมากกว่า เน้นหลบเน้น damage แรงมากกว่าเบจิต้า แต่ว่าเบจิต้าเนี่ยก็คงจะแบบว่าทำได้ทั้งการป้องกัน damage ทำได้ทั้งการรับตีนและก็ทำการโจมตีด้วยเช่นกัน ก็เลยจะมีการบวก เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาจากท่าใหญ่ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาลองดูความสามารถ passive ของเบจิต้า หก ปีกันนะครับ ก็ตั้งต้นคล้ายๆกับ ยู ไอ เลยตั้งต้น เอ ที เค Defense สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะ มีคิบวกเจ็ด แล้วก็ติดการ์ด All Attack เป็นเวลาหนึ่ง turn อ่าอันนี้จะเป็นความสามารถที่แตกแยกออกมาแล้ว ก็คือเบจิต้าเป็นสายรับตีน มีการ์ดให้ turn แรกตอนเข้ามาใน turn ของโกคูเข้ามา turn แรกครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเบจิต้าเป็นการ์ดเข้ามา แล้วก็คิบวกเจ็ดได้ไม้ตายโคตรง่ายนะ คิบวกเจ็ดนี่เยอะชิบหายนะฮะ มีการได้รับโอกาสในการเบิ้ลท่าไม้ตายนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่า ยู ไอ ความสามารถต่อมาจะเป็นเรื่องของการป้องกัน damage และเออ มีการป้องกัน damage ติดตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ชื่นใจว่ะ เห็นแล้วแบบว่าเออชื่นใจจริงๆนะครับ มีการ damage ติดตัวแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือแบบโล่งใจได้แล้วหนึ่งเปาะเลยสำหรับผมนะ กัน damage ครึ่งหนึ่งติดตัวถาวรน่ะ แล้วก็จะมีการป้องกัน damage เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการโดนโจมตีที่รับภายใน turn ต่อการโดนโจมตีหรือว่าการหลบที่ทำได้ภายใน turn นะครับ ยิ่งเราโดนเตะเยอะยิ่งเราหลบได้เนี่ย กัน damage ก็เพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งขอแค่โดนเตะสามครั้งเนี่ยกัน damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าโดนเตะสามครั้งเบจิต้าเนี่ยกัน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ดีมากๆนะครับ ต่อให้มันจะเปิดมาโดนยิงดักหน้าไม้ตายเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมีการ damage มารองรับขั้นต่ำตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่างจากที่ว่าก่อน EZA เนี่ยโดนดักหน้าเข้ามาไอ้เหี้ยตายห่า อะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าเบจิต้าก่อน EZA คือต้องโดนเตะเพื่อได้กัน damage เพราะว่าตัวก่อน EZA เนี่ยมันไม่ได้มีการกัน damage ตั้งต้นเยอะมาให้ขนาดนั้นน่ะ มันมีการ damage ตั้งต้นมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย แต่ว่าหลัง EZA ก็คือเนี่ยดูดีขึ้นเยอะมากเลยครับ กัน damage สูงสุด แปดสิบ ตั้งต้นมาให้เลยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้ก็คือแบบเออสบายใจขึ้นแล้วว่าจะโดนโจมตีเข้าหรือไม่เข้า อันนี้คือนั่นแหละดีขึ้นเยอะนะครับ ความสามารถถัดมาเบต้ามันมีการได้รับคิบวกสามสูงสุดถึงสิบคิแล้วก็ เอ ที เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีที่ทำได้ยิ่งโจมตีเยอะยิ่งแรงยิ่งได้ไม้ตายง่ายขึ้น โจมตีหนึ่งครั้งเบต้าคิบวกสามคิเองนะ ตีสองครั้งคิก็เป็นหกคิอย่างเงี้ยเหรอ มันจะเป็นตัวละครที่ว่าเก็บไม้ตายง่ายขึ้นเยอะมากนะครับยิ่งตีเยอะยิ่งเก่งนั่นตัวนี้ของโกคูคือยิ่งหลบยิ่งเก่งแล้วก็เบต้ายิ่งตียิ่งเก่งนะครับเบต้าคือยิ่งโจมตีก็ยิ่งแรงขึ้นแล้วก็ยิ่งโดนเตะมันก็ยิ่งที่จะได้ กัน damage เพิ่มขึ้นเป็นสายแบบเป็นสายเข้าปะทะเลยอะตีเองก็เก่งเองโดนตีเองก็เก่งขึ้นจากการป้องกัน damage ด้วยเช่นกันประมาณนั้นความสามารถต่อมาเบต้าจะมีการบวก damage อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตี critical hit หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเมื่อเก็บ ยี่สิบสี่ คิหรือว่ากด Active Skill อ่าเหมือนโกคูนะมีคิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี damage เพิ่มขึ้นมาให้อีกโอ้โหสุดยอดความสามารถถัดมานะครับหลังจากเบต้าเนี่ยรับการโจมตีไปห้าครั้งหรือมากกว่า turn ถัดไปนะครับเบต้าจะ อ๋ออันนี้เป็นเงื่อนไขในการฟื้นคืนชีพปะ turn ต่อไปเนี่ยเบต้าจะ ฟื้นเลือดนะครับขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ตัวละครมันเองหรือว่าเพื่อนใน turn เนี่ยโดน เค โอ นะครับก็คือเงื่อนไขในการทำระบบฟื้นคืนชีพของเบต้าเนี่ยต้องโดนโจมตีครบห้าครั้งก่อนพอโดนเตะครบห้าครั้งเนี่ย มันถึงสามารถที่จะตายได้แหละพอเราตายเนี่ยเราก็จะสามารถชุบขึ้นมาได้ชุบขึ้นมาด้วยจำนวนเลือดของเท่ากับโกคู ยู ไอ เลยไอ้ของโกคู ยู ไอ เนี่ยมันต้องมีเลือดที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่าถึงสามารถได้เงื่อนไขในการตายได้แบบว่าตายแล้วชุบนะครับแต่ของเบต้าเนี่ยไม่ต้องเลือดต่ำขอแค่ว่าโดนเตะครบห้าครั้งหรือมากกว่าก็พอ นั่นหมายความว่าเบต้าต้องใช้เวลาหน่อยแต่ของโกคู ยู ไอ เนี่ยมันจะบอกว่าใช้เวลาไหมบางจังหวะก็คือแบบคุณสามารถเปิดมาโดนยิงช่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย turn แรกแล้วเริ่ม turn สองเนี่ยเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถทำงานฟุคุสึได้เลยแต่เบต้าเนี่ยต้องโดนโจมตีครบห้าครั้งมาก่อน ซึ่งอาจจะดูแบบไม่รู้ว่ะแล้วแต่จังหวะของทั้งสองคนนะฮะตรงนี้นั่นแหละนะแล้วก็ความสามารถต่อมาก็คือเบต้ามีการได้รับคีบวกเจ็ด เอ ที เค Defense บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ได้รับฟื้นคืนชีพนะครับเป็นฟื้นคืนชีพจากทั้งเพื่อนของของตัวเพื่อนแล้วก็ของตัวเราเองถ้าเราได้ฟื้นคืนชีพจากตัวเพื่อนก็ได้ เอ ที เค Defense อะไรเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้คือมันเอามารองรับในทีมที่ว่ามีตัวละครสายชุบชีวิตเนี่ยอยู่ในทีมมากกว่าว่ามากกว่าหนึ่งตัวนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันจะซ้อนกันได้เพราะว่าไอการใช้ระบบฟูคัตสึเนี่ยมันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่งคน ต่อหนึ่งเกมไงดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครที่มีระบบฟูคัสึสองคนในในในทีมเนี่ย มันก็ต้องเลือกให้ว่าใครคนหนึ่งจะต้องได้ใช้ ซึ่งถ้าเกิดว่า หก ปีไม่ได้ใช้เนี่ย อย่างน้อยมันก็ยังได้รับความสามารถตรงนี้อยู่ เอามารองรับมาให้นะครับ อันนี้คือตัวเกมเขา play safe อะเนาะ กลัวว่าแบบว่าพอตัวเองไม่ได้ใช้ระบบฟูคัสึเนี่ย มันก็จะเสีย buff สำคัญตรงนี้ไป และถ้าหากว่าเบต้าทำการฟื้นคืนชีพด้วยความสามารถของตัวเองนะครับ หลังจากฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยเบต้าจะมีการติดการ์ด All Attack ให้เลยถาวร นั่นแหละที่อยากจะเห็นนะครับเบต้าหลังจากฟื้นขึ้นมาของความสามารถตัวเองมีการ์ดให้ถาวรไปเลย อืม ดีมากๆเลยนะฮะ คือผมมองว่าอันเนี้ยมันให้เราเลือกเลยว่าว่าเวลาเราใช้ หก ปีในทีมเดียวกันน่ะ หก ปีก็คูเบต้าในทีมเดียวกันเนี่ย มันมีระบบในการฟูคัสึพร้อมกันทั้งสองคนไง เราอาจจะต้องเลือกว่าต้องให้ใครไปตายนะครับ ถ้าให้โกคู ยู ไอ ตายเนี่ย โกคู ยู ไอ หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เบต้าไปตาย เบต้าได้การ์ดขึ้นมาถาวร ก็แล้วแต่ด่านว่าด่านเนี่ยเป็นด่านอะไร ถ้าเราเจอด่านห้ามหลบเนี่ย อาจจะให้เบต้าไปใช้ฟุคัสึดีกว่าไหม เพราะเบต้ามันเอาชัวร์ด้านการแทงเข้าแรกได้เลย แต่ถ้าเจอด่านที่แบบว่าหลบฟรีสไตล์ได้เนี่ย ก็ให้ ยู ไอ ไปทำงานฟุคัสึดีกว่าหรือเปล่า เพราะ ยู ไอ หลังจากฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย ยู ไอ หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยนะครับ คือดีมากนะ ทั้งสองคนนะครับ โคตรดีเลยหลัง EZA ผมบอกเลยว่าต่อให้ผมไม่เห็นตัวเลข เอ ที เค หรือ Defense น่ะ แต่ดูแค่เนี้ยคือรู้เลยว่าแม่งดีมากๆ เบต้าก็คือถึกมากๆเลย เอ่อ ไม่รู้ว่าพอไม่มีการ์ดเนี่ย มันจะถึกรับ damage ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าถ้าเบต้า combo กับการกดใช้ item วิสเนี่ย เบต้าโดนโจมตีแทบไม่เข้าจากทุกด่านเลยนะ แล้วหลังจากเบต้าชุบเนี่ย เบต้ามีการ์ดมีกัน damage สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็เหมือนกับฮังบีสอะครับ เบต้านี่ก็เอาเรื่องไม่ใช่น้อยหลังจากชุบนะ แต่ผมมองว่าภาพรวมเนี่ยโกคู ยู ไอ ก็ยังคงดีกว่าด้วยความที่ว่ามันก็เนาะ หลบได้ง่ายๆ แล้วก็ damage น่าจะแรงกว่าด้วยนะครับ แต่เบต้าก็เน้นสาย balance ทั้งถึกทั้งแรงประมาณนั้นนะ หลังจาก EZA สองคนนี้คือน่าจะกลับมาเป็นเทพเจ้าอีกครั้งนะครับ ผมบอกเลย เพราะว่าตอนมา หก ปีแรกๆก็เก่งอย่างนั้นแหละ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ มีคลิปรอต่อคิวกันเยอะไม่ใช่น้อยนะฮะ คลิป หก ปี คลิปโกคูแบ็ค คลิปเปิดกาชานะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันได้ ใครมีความเห็นไงลองคอมเมนต์บอกได้กับ หก ปี EZA นะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย